ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
โลกไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน โอ้ไม่มีผู้ต้านทานได้หรอกไอ้ความ แก่ความชราความเสื่อมความทุกข์เนี่ย ต้านทานเขาไม่ได้หรอก นะความเสื่อมความไม่มีตัวตนเนี่ยเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยไม่มีใครไปต้านเขาได้หรอก นะ สิ่งไหนที่เราชอบใจสุขใจเนี่ยจะไปต้านทานไม่ให้มันเสื่อมมันไม่ได้หรอก เราจะไปต้านไม่ให้สภาพเสื่อมสภาพทุกข์สภาพร้าย นะไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกโลก ไปทำดั่งใจสรุปแล้วเนี่ย โลกเนี่ยจะให้ดั่งใจเราได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย ย่อนี่ว่ามันจะเป็นไปดั่งใจเราหมายเนี่ยมันไม่ได้หรอก จะเป็นไปดั่งใจเราหมายตลอดเป็นไปไม่ได้หรอกคำว่าโลกไม่มีผู้ต้านทานเนี่ย จะไปต้านทานไม่ให้มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันไม่ได้หรอก ต้านทานว่าโอ้ให้ได้ดั่งใจหมายอย่าไม่ได้ดั่งใจหมายอย่าไม่ได้ดั่งใจหมายมันต้านไม่ได้ ต้านไม่ได้ต้านไม่ได้ไม่มีใครเป็นใหญ่ที่จะ ไปต้านได้ ไม่มี นะไม่มีใครไปต้านได้ เพราะมันเป็นไปตาม สัจจะอย่างนั้นเป็นไปตามวิบากเป็นไปตามสัจจะ ที่ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนั้น ไปจนถึงสุขปลอมทุกข์จริงนั่นแหละ มันก็เกิดดับออกจากโลกียะ มาสู่โลกุตระนะมาสู่พุทธะออกจากกิเลสมาสู่พุทธะ เพราะพุทธะสุขกว่าสบายกว่าสุขสบายไร้กังวลตลอดเวลาไปติดไปยึดไปชอบไปชังอะไรไม่ได้แล้วไม่ติดไม่ยึดก็สบาย ต่อให้ทำอะไรให้ดีเดี๋ยวมันก็พร่องแล้วต่อให้ทำอะไรว่ามันดีๆเดี๋ยวมันก็พร่องแล้ว นะ ชัดเจนมากเลยโลกพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในโลกเนี่ยมันพร่องเป็นนิดทั้งนั้นแหละ ใครจะไปหวังให้มันสมบูรณ์ตลอดโง่ตายเลยเป็นคนโง่เขลาทุกข์ตายเลยแหละ มันไม่ได้หรอกมันพร่องเป็นนิด โอ้โหอะไรมันก็พร่องทั้งนั้นเลยนะอาจารย์พอนึกถึงไอ้ตรงนี้นึกถึงนั่นแหละนะคนที่เขาไปชอบหน้าตาสวยๆเนี่ยโอ้ยนะไปชอบไอ้ที่มันพร่องเป็นนิดนะมันก็ได้แป๊บหนึ่งหล่อๆสวยๆมันก็ได้แป๊บหนึ่งแล้วก็พร่องแล้ว ได้แป๊บหนึ่งมันก็พร่องแล้วมันไม่อิ่มไม่เต็มหรอกแต่งเข้าไปเติมเข้าไป โอ้ ไม่อิ่มไม่เต็มหรอก นะคนทำธุรกิจนี่หลอกเอาเงินคนได้ตลอด หลอกเอาเงินคนโง่ได้ตลอดคนโง่ก็โอ้ยไปเติมอีกแล้วเดี๋ยวก็พร่องอีกแล้วไปเติมอีกแล้วเดี๋ยวก็พร่องแล้วไปเติมอีกแล้วโอ้ย หลอกเอาเงินคนโง่ได้ตลอดเลยนะ <laughs> แต่ตัวเองก็บาปไปด้วยนะ หลอกเงินคนโง่ก็ได้เงินคนโง่มาแล้วก็ตัวเองก็บาปไปหลอกเขา บาปโกหกหลอกเขา ว่าจะทำให้สวยให้ยั่งยืนให้มั่นคง จะทำให้สวย สวยอะไรล่ะยิ่งทำมันก็ยิ่งแย่เข้าไป นะก็ยิ่งได้เงินเข้าไปเรื่อยแล้วก็แย่เข้าไปเรื่อยยิ่งทำมันก็ยิ่งแย่มันยิ่งเสื่อมยิ่งเสื่อมยิ่งเสื่อมเพราะสภาพร่างกายมันยิ่งแย่ยิ่งกลัวมันจะเสียมันยิ่งแย่เข้าไปอีก นะไปหลอกเขา แทนที่จะให้เขาเป็นอิสระเอ้ยไม่ต้องไปติดยึดรูปรสเสียงสัมผัสพวกนี้หรอกเอา ความดีงามเอาใจที่ไม่ติดไม่ยึดนี่ก็พ้นทุกข์แล้วดีที่สุดแล้วเอ้ยพ้นทุกข์ก็ดีที่สุดเลยไม่ติดไม่ยึดนี่ก็พ้นทุกข์แล้วดีที่สุดเลยเอาความดีสิมาอาศัยเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลเลยนะโอ้เอาความไม่ติดไม่ยึดนี่ความไม่ทุกข์ใจนี่ไม่ติดไม่ยึดนี่แหละสุขที่สุดดีที่สุดสวยที่สุดแล้วจิตนี่สวยที่สุดผ่องใสที่สุดแล้วสวยที่สุดผ่องใสที่สุดแล้วคือความไม่ติดไม่ยึดในจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่สวยที่สุดที่ผ่องใสที่สุด ที่ผาสุกที่สุดนี่คือความไม่ติดไม่ยึดนี่แหละไม่ติดยึดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่แหละสวยที่สุดเลยสวยทิพย์เลย แล้วก็ดีงามที่สุดเลยทีนี้ก็ทำความดีไปพาคนพ้นความติดยึดไปพาคนทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่น่าอาศัยไป นะก็มีความสุขที่สุดแล้ว เท่าที่จะเป็นไปได้